สวัสดีครับ ผมครูเป้งนะครับ และนี่คือดรชัว Channel ครับ คลิปในวันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีในการติดตั้งฟอนต์ลงในระบบปฏิบัติการ Windows 10 เราจะมีวิธีการยังไงเข้าไปดูกันเลย โอเคนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิด Chrome Browser ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเข้าไปที่เว็บที่เขามีการแจกฟอนต์นะครับ หรือว่าเปิดให้ดาวน์โหลดฟอนต์นะ อาจารย์จะเข้าไปที่ font.com นะครับ font.com นะ enter ไปนะครับ อ้าว ไม่ใช่เว็บนี้เหรอเดี๋ยวใช้เป็นการ search แล้วกันนะเดี๋ยวเข้าไปที่ Google ก่อนเนาะ www.google.com โอเค google.com แล้วก็ search ไปที่ font font.com อ่ะอย่างนี้แล้วกัน อ่ะ นี่นะครับ font.com นะ อ๋อเขาใช้ www.f0nt.com โอ้เขาไม่ได้ใช้คำว่าฟอนต์เนาะ นี่นะครับ เว็บนี้จะเป็นเว็บที่เขามีการแจกฟอนต์นะครับ รวมถึงจะมีฟอนต์บางฟอนต์นะครับ ที่เราจะต้องซื้อนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเลือกฟอนต์ฟรีแล้วกันเนาะ เอาที่มันฟรี อันนี้ไม่แน่อ่ะ เห็นไหม แจกฟรีนะครับ แจกฟรี หอยทอดนะครับ ฟอนต์หอยทอดเนาะ โอเค อาจารย์ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ในลิงก์ที่เขามีการแจกฟอนต์ฟรีนะครับ อ่ะ เข้าไปนะครับ รูปแบบฟอนต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค นี่หอยทอด อ่ะ นะ เห็นไหมมีปุ่มให้ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นให้เราดาวน์โหลดมาก่อนนะ โอเคนะ แล้วก็อาจารย์ก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ ที่มีการเก็บไฟล์ในการดาวน์โหลดไว้นะครับ นี่ง่ายนะครับ mn ขีดอะไรนี่หอยทอด <laughs> นะครับ จากนั้นนะครับให้เราแตกไฟล์ออกมาก่อนนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ เว็บที่เขาเปิดให้ดาวน์โหลดฟอนต์นะเขาจะมีการ zip ไฟล์นะครับ zip ไฟล์ฟอนต์เก็บไว้นะครับอ่ะเราต้องมีการแตกไฟล์ออกก่อนเนาะโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะอาจารย์ก็จะได้โฟลเดอร์ที่เก็บฟอนต์ดับเบิลคลิกเข้าไปอ่ะฟอนต์หอยทอดนะครับ นี่ไงนะครับ ก็จะมีไฟล์ประมาณนี้นะครับ .ttf นะครับนะเป็นไฟล์ฟอนต์นะครับ การติดตั้งลงไปที่เครื่องนะครับ ให้เครื่องของเราสามารถใช้ฟอนต์ตัวนี้ได้ทำยังไงนะ อย่างแรกนะครับ ให้คลิกที่ไฟล์ตัวแรกนะครับ จากนั้นกด Ctrl และก็กดตัว A ที่คีย์บอร์ดนะ กดพร้อมกันนะครับ Ctrl A อย่างนี้นะครับ เขาก็จะเลือกฟอนต์ทั้ง 2 ตัวเนาะ สมมติว่าเรามีฟอนต์หลายตัวนะครับในโฟลเดอร์นี้นะ ถ้าสมมติว่าเรามีแค่ 2 ตัวนะครับ หรือว่ามีแค่ตัวเดียวเราก็คลิกเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะโอเค เดี๋ยวอาจารย์จะใช้การ drag คลุมนะครับ โดยการคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็คลุมดำ เห็นไหม คลุมดำฟอนต์ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วเลือกไปที่ install for all user นะ ก็คือการติดตั้งฟอนต์ให้ทุกๆ user ที่อยู่ในระบบปฏิบัติการ Windows ของเรานะครับ ใช้งานนะครับ กดไปเลยนะครับ นี่นะครับเขาก็จะทำการติดตั้งฟอนต์ลงไปนะครับในเครื่องของเรานะครับอ่ะฟอนต์ชื่อว่า M N หอยทอดนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิด Word ลองดูนะทีนี้นะครับว่าฟอนต์ได้ติดตั้งลงไปที่เครื่องหรือยังเนาะ W O R D นะ โอ้โห เครื่องอาจารย์ยังใช้ Word 2007 อยู่เหรอ โคตรกากเนาะ โอเคนะครับ MN นี่ไง เห็นไหม MN หอยทอดนะ Enter ไปนะครับ ใช้ไซส์ 14 ดูแล้วกันนะครับ ทดสอบดิ หอยทอดเป็นยังไง ไปหาหอ พิมพ์ดิ หออจะหอยทอด นี่ไงนะครับ ก็น่ารักดีนะครับ และนี่ก็คือวิธีในการติดตั้งฟอนต์ลงในระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะครับ เพื่อใช้งานนะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนที่ทำงานออกแบบนะครับ ก็จะมีการดาวน์โหลดฟอนต์ต่างๆนะครับ ฟอนต์สวยๆมาติดตั้งที่เครื่องนะครับ เพื่อใช้ในงานออกแบบนะ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และก็ใครที่ชอบคลิปนี้ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดรชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ